สามสองหนึ่ง วาบนี่ รถสุดหล่อมาแล้วครับรถสุดหล่อคันนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าสองคันนี้รถเดิมกับรถไม่เดิมแล้ว มันจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างกับเจ้าของครับผม นี่คุณหน้าครับอะไรนะอะไรแต้อะไรเทพ
สวัสดีครับ อะไรเทพ ของแต่ง
อะไรเทพ V V หนึ่ง V สอง
เออวีหนึ่งสองสามสี่นี่เดี๋ยวเรามาทำห้าแล้ว
เอออ่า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 
<laughs> นะครับก็
คันแดงทำอะไรบ้างครับ
คันนี้เหรอ ต้องบอกก่อน คอนเซปต์เราคือ อยากสนุกไปกับ Tuscany
อ่า
นะครับ ก็คือตามคอนเซปต์ของของของตัวรถเลยก็คือทำเรื่องเล่นให้เป็นเรื่องใหญ่
ไอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่ละ
เนี่ยเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่มากด้วย
เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่เรื่องแรกคือผมอะ
ล้อ
แปลงล้อ
ล้ออะไรวะเฮ้ย
มาเป็นล้ออ่ะหันมาดู
นี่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 ล้อเดิมนี่ล้อเดิม
เออ
ปั๊บดูล้อเดิมนะแล้วดูโอ้โห
อันเนี้ยคือล้อแต่ง
รา ราศีแบบว่า
เออ คนแต่ลายลายห้าแฉกเห็นไหม
ลูกลูกคุณหนูกับขี้ข้าเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นของเดิมสวยครับ แต่เราต้องการความ
มันไม่เท่าอันนี้ไง
ใช่แต่เราต้องการความโล่งไง
อันนี้คือคันแรกในไทยเลยปะเนี่ย
คันแรกเลยดีกว่ากล้าพูดเลย
ที่ทำแบบนี้
ถูกต้อง
อ่าอ่าแปลงอะไรบ้างแปลงอะไรบ้าง
เราเองอ่ะ เราเองอ่ะ เราก็ไปได้ล้อตัวนี้มา อันเนี้ยล้อวันโอวัน
อ่า จากจากคนนั้นนะ
นี่จากคนนี้คนนี้หลอกขาย
จากคนนั้นนะ อันนี้ป้ายยา
อันนี้ป้ายยา
เพราะว่าเราเรามาสำนักป้ายยา
ใช่ ก็คือเราซื้อล้อจากมิสเตอร์บารอน
อ่า
ตัวล้อเนี่ย ยี่ห้อหนึ่งวันโอวันแฟคทอรี่
ล้อฟอสด้วย
ล้อฟอสครับ
โอ้ย
เป็นล้อฟอสก็ค่าตัวก็นิดหน่อย ห้า ห้าหมื่น
ห้าหมื่น ต่อข้าง
<laughs> คู่เนี่ยแหละ
อ๋อต่อคู่ตกใจ
นะครับ แล้วก็ด้วยความที่
ห้าหมื่นนี้ก็จะตัวรถแล้วนะ
<laughs> มันมันน่าอย่าไปคิดเยอะ
ห้าหมื่นนี่คือเฉพาะล้อ
เฉพาะวงล้อ
ยังไม่เกี่ยวกับแปลงราคาล้อเพียวๆ
ยังไม่เกี่ยวกับแปลง ใช
อ่ะยัง่ไม่ถามแปลง
อืม
ตัวจานเบรกอีก
ตัวจานเบรกเนี่ยของคามูอิ
คามุอิอ่า
อ่า อันนี้ของคามูอิ ของคามูอิเนี่ยเป็นของของ Tuscany นี่แหละ
อ๋อตรงรุ่น
ก็ตรงรุ่นนั่นแหละ
จานนี้ตรงรุ่น
ใช่
ปั๊มนีโบนะครับผม
โบ แล้วก็สร้างขาคาลิเปอร์ขึ้นมา
อ่า โอ้โห สายเบรก
อ่า อาเกรี่
คือเก็บครบอ่ะอันนี้ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่
สร้างขึ้นใหม่
อ่า
เพราะว่ามันไม่มีอ่ะอืม
อ่าแล้ว แล้วตัวล้อแปลงอะไรบ้างที่ต้องแปลงหลัก
ตัว หลักๆเลยก็คือเราต้องสร้างดุม
ๆอ่า
เราต้องสร้างดุมนะครับ
ซึ่งมันมันชัดเจนเลยนะว่ามันมันแตกต่าง
อ่า เพราะว่าข้างหน้าเนี่ย ถ้าของเดิมอ่ะ มันจะเป็นเป็นล้อแม็กที่เป็นแบบ fix มา เป็นก้านเป็นดุมมาเลย
อ่าดุม ดุมที่พูดถึงคืออันสีดำนี้ใช่ไหม
ใช่ สีดำเนี่ย เราเอาตอนแรกอ่ะก็กัดมาเป็นอลูมิเนียมเนาะ
อ่า
แล้วก็เอาไปไดเพิ่มเพื่อความสวยงาม
อ่า
อ่า
โอ้โห ได้ center ตรงตามเดิมเป๊ะ
เป๊ะครับ
แล้วก็รัดด้วยยางใหม่เป็น
ใช่
Rosso
Rosso Scooter
โอ้โห Pirelli นะครับผม่มา
อา ก็เราก็ใช้ตามไซส์เลยก็เอ่อร้อยสิบหลังร้อยยี่
ร้อยสิบหลังร้อยยี่อ่ะทีนี้ล้อหลัง
อ่า
ล้อหลัง เอาเอาง่ายๆก็ข้างละสองหมื่นห้านะ
เออนั่นแหละตามนั้นแหละ อืม
โอ้ยข้างหลังแบบว่าชิดแบบ
เดือดไหม
เนียนอ่ะ สวยเลยอ่ะ
อืม
สวยเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ใหญ่ยัง
โอ้โห โลภมากอะเราอ่ะ
<laughs> นะครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้แป้งอะไรบ้างล้อหลัง
ล้อหลังเนี่ยเราด้วยด้วย Tuscany อ่ะล้อหลังเนี่ยดุมเนี่ยมันสามารถแยกชิ้นส่วนกับตัวกระทะได้
อ่า
เราก็ยังคงใช้ตัวตัวดุมเดิม นะครับอันนี้คือดุมเดิมแล้วเราสร้าง spacer เพื่อรับน็อต ของตัววงล้อของ
อ๋อ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใส่เข้าไปนะครับ
อืม
อ่านี่นะครับแล้วเราก็เอ่อจัด กึ่งกึ่งให้มันรับกับก้านเพราะโดยปกติดุมมันจะใหญ่กว่านี้นิดนึง
อ่า
ก็คือล้างให้มันรับกับก้านของล้อแม็กนั่นแหละ
อ่า
อืมแล้วเราก็แล้วเราก็รัดด้วยด้วย Pirelli
อ่า ลอโต้
Diablo Scooter อ่าแล้วก็ข้างหลังก็จะเจ็บๆหน่อยก็จะใส่เป็นตัว Brembo สอง pot ที่เราเรียกว่าด้วง
อ่า อ่า
อ่า
มีดวงสอง pot นะครับ ของเดิมจะมีเป็น เป็น เป็น pot เดียว
ใช่แล้วก็ พิเศษตรงนี้ทางร้านมิสเตอร์บารอนก็ได้ทำขาสำหรับยึดปั๊มทรงสอง pot ของ Brembo ขึ้นมา
อ่า ขาตัวนี้
นะครับอ่านั่นแหละอันนี้ของมิสเตอร์บารอนเองนะครับ
ร้อย อ่าถ้าใครอยากใส่กับล้อเดิมก็ได้
ได้ได้เลยไม่ต้องแปลงอะไรเลย
ก็คือ มามาซื้อตัวนี้ได้เลย
ใช่แล้วก็มาให้ที่ร้านใส่
อ่า
แล้วก็ปั๊มทรงเนี้ยทรงสอง pot ที่เป็นทรงด้วงเนี่ยสามารถ
อ่า
สามารถใส่ได้เลย
อ่า อันนี้ก็ที่ร้านมีใช่ไหมพี่
มีครับมีครับ
ที่ร้านก็มี
อันนี้ก็คือเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าไม่มีก็คือรถลูกค้าจอดอยู่แถวนี้
ก็รื้อเอา
เราก็รื้ออันนั้นมาใส่อันนี้กันก่อน แล้วก็จะประหยัด
พูดไป <laughs> ประหยัดเรา นะครับ
อ่ะโชค โชค โชค
อ่าโช้คผมก็เอ่อเอาของ Profender มาใส่ตัวนี้ก็ปรับได้สามจุดนะเนาะ
Profender อ่า
เป็นตัวตัวเทพเลย
อ่า คำถามแรกเลยคือต้องคว้านหรือเปล่า
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ๋อ ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องอันนี้ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยใส่ได้เลย
ใส่ได้เลย อันนี้คือตรงรุ่นใช่ไหม
ตรงรุ่นตรงรุ่นแต่แต่มีนิดนึงฝั่งนี้ฝั่งขวาจริงๆอ่ะใส่ไม่ติดอะไรนะตรงเนี้ยผมตัดออกไปเพราะว่าผมไม่ได้ใส่บังโคลนตัวใน
อ่า อ่า
เออดูของเดิม
นี่นะครับ มันจะมีขายึดบังโคลนตัวใน
อ่าจริงๆไม่ติดนะ
อันนี้นะ อ่า ด้วยความที่เขาอยากออกเฟี้ยวอ่ะ ก็เลยเอาออกแค่นั้นเอง
อ่า ใช่แค่นั้นเอง
ไม่ถ้าเกิดเราเอาเอาโช้คตัวที่ไม่มีกระปุก sub tank อะครับ
อ่า
เอาใส่ก็จะง่ายมาก แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะหล่อโชว์กระปุก
อ๋อ
sub tank ใช่ไหมครับ มันก็อาจจะต้องเจือนบังโคลนออกหน่อยหนึ่งส่วนตรงนี้
อ่า อ๋อมันจะติดด้านล่างติดที่ซุ้มข้างหลัง
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อใช่ใช่
อ่า
ปาดไป
ใช่แต่คราวนี้อยากเท่ก็ต้องทำใจหน่อย
อ่า
อ่ะเลือกเอา
อ่าครับ
เลือกเอา
แล้วก็เราตัดออกเพราะว่าอยากนี่อีกอย่างหนึ่งคือว่ามันจะได้ ปรับเซตได้สะดวกนะครับจะงั้นมันมันติด
อ๋อ
อืม
เวลาเราจะอ่าขี่ในเมืองแบบนี้จะออกทริปแบบนี้เราก็หมุนปัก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 ตรงนี้ได้เลยปรับความหนืดได้เลยถ้ามีถ้ามีบางคนอยู่มันก็จะแต่ติดมือ
ใช่ใช่ ครับผม มันติดเวลาเวลามันยุบตัว
อ่า
ครับผม
ถอดออกครับถอดออกถ้าทำมาขนาดนี้แล้วก็ถอดเถอะครับ <laughs> เฮ้ยนี่หางหลังหางหลังหางหลัง
อ่า
ข้างหลังก็เป็นงานไอ้พลาสติก
หางหลัง
เอ บี เอส นะครับก็ถอดจับท้ายเดิมออกลดความแข็งกระด้าง
โอ้โห อ่า
แล้วก็ใส่นี่เพื่อความสปอร์ตซิ่ง
นี่โอ้โห ดูเฟี้ยวมากเลยเป็น
ติดตั้งไม่ยากครับน็อตสองตัว
สปอยเลอร์ตูดเป็ด
ตูดเป็ดตูดเป็ด
ตูดเป็ดนะครับผมอ่าถ้าใครไม่ใส่ตัวนี้ก็ไปใส่ rack แบบอันนั้น
เออ
อ่า โอ้โหมีอะไรอีกมีอะไรอีก
บอกบอกบอก
เบาะเออเบาะใช่ใช่เบาะสวยมาก
เบาะนี้ทำจากร้านพี่หน่อยวัดด่านนะเขาเป็นคน หลังสรรค์เอ่อซั่วทรง
โอ้ย ละมุนมือมากเลยแล้วทรง
นี่จะเป็นรูปแบบ
ทรงนี้เปลี่ยนเลยนะ
รูปแบบรถสปอร์ตนะครับปาดให้มันเข้าเข้าก้นคนขับ
อ่า
ก็ตัวนี้เป็นผ้า ผ้าดำด้าน
อ่า
ตัดกับผ้าดำ Alcantara
อ่า
ปั๊มลายแล้วก็ แซมไอ้นี่คาร์บอน Kevlar
โอ้โห
แล้วก็เดินด้ายแดงเข้ากับรถ
ทรงซิ่งของแท้โอ้ด้านบนบ้างครับด้านบนด้านล่างไปแล้วด้านบน
ใช่ ด้านบน อ่ะสรุปไมค์มาอยู่กับผมแล้ว
อ่านั่นแหละครับเป็นผู้
<laughs> ไปอยู่ฝั่งโน้น
เป็นผู้ setting ไง
ด้านบนครับด้านบน
ก็เพื่อ
ล่างโบ้แล้ว
อ่าก็เป็นปั๊มบนก็เป็นของ Brembo ครับ
อ่า
ปกติถ้าเกิดเป็นปั๊ม standard ทุกอย่างก็จะโดนซุกอยู่ด้านในแต่ถ้าเราอยากใส่ปั๊มแต่งเราก็ต้องมีการปาด
อ่า อ่าตรงนี้ต้องปาดต้องปาดหน่อย
อ่าแล้วก็มีจัดทรงหัวสายถักเบรกนิดหน่อยนะครับ
อ่าคือคือระยะปาดตรงเนี้ยมันอยู่ที่ว่าจะใส่เบรกของอะไร
ใช่ใช่ใช่เพราะพวกปั๊มเบรกแต่งมันเป็นขนาดใหญ่อะเวลานั้นมามันเป็นปั๊มปั๊มกระทุ้งอ่ะมันไม่ใช่กระปุกเหมือนสมัยก่อน
อืม แล้ว อันนี้ต้องเจาะไหม
อ่านี่เป็นเจาะครับเจาะเพิ่ม
อันนี้ก็ต้องเจาะเพิ่มนะครับหรือว่าถ้าถ้าใครอยากจะไม่อยากเจาะซ่อนไว้ข้างในก็ได้
อ่า แล้วเป็น มันไม่สวยอ่ะเออ
แต่ทำทำมาขนาดนี้จะซ่อนเหรอ
ใช่ใช่ แค่นี้ก็ปั๊มหมื่นกว่าบาทก็โผล่ออกมาประมาณห้าห้าพัน
อ่า ห้าพัน
เหลือข้างในอีกห้าพัน
ซ่อนไว้ห้าพัน
เออ
ใช่
เพื่อ
ได้ฝากระปุกมาหน่อยก็บวกมาอีกพันหนึ่ง
อ่านี่ครับผมปลอกแฮนด์โดมิโนสีแดงเข้ากับตัวรถ
เออ อืม
กระจกโอ้ยกระจกเฟี้ยวอ่ะ
กระจกเป็นกระจก
เฮ้ย
ปลายแฮนด์ของแต่ง
ปกติปกติมันจะยื่นออกมาด้านนี้
ไม่ธรรมชาติมันรูกระจกคืออยู่ตรงนี้
อ่า อ่าของผมเป็นอย่างนี้ของผมเป็นอย่างนี้
อ่านู่นนู่นธรรมชาติกระจกมันจะอยู่อย่างนั้น
อ่าธรรมชาติกระจกอนุเดิมคันเดียว
ใช่แล้วเวลาเราถอดกระจกออกใช่ไหมมันก็จะมีรู
อ่ามีรูใช่
อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นอุด
นี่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 เนี่ยเนี่ยแล้วรูโคตรน่าเกลียดเลย
ถ้าเกิดมันไม่มีตัวอุดกระจกมันก็จะเป็นประมาณนี้
โบ
อ่าใช่แล้ว
อ่า อันนี้ก็เลยใส่ตัวอุดกระจกอันนี้ของที่ร้าน
ตัวอุกระจก ครับ
อ่า
เรียบร้อยข้างบนก็จะเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็ปลอกมือเป็นของโดมิโน
อ่า นุ่มๆ
สีดำแดงเข้ากับรถ
โอ้โห หมดไปเท่าไหร่แล้วครับ
น่าน่า
อันอันนี้ผมไม่รู้
น่าจะตอนเนี้ยเฉพาะของอะนะ น่าจะประมาณสิบห้าสิบหกแถวๆเนี้ย
อ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อันนี้ร้านอยู่ตรงไหนครับพี่
ผมอยู่ลาดพร้าวแปดสิบเอ็ดครับ
ลาดพร้าวแบบแปดสิบเอ็ดข้างบิ๊กซี
เข้ามาในซอย เข้ามา
ตรงเข้ามาเลยสุดทาง
ไม่ต้องไปไหนเลยตรงเข้ามาอย่างเดียวสองร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือ
อ่า โอเคแล้วคันนี้จบจากตรงนี้จะไปจอดที่ไหนครับ
จอดบ้านโป่งครับจอดบ้านสิ
จอดบ้านโป่ง เอ้าไม่บอกพิกัดหน่อยเวลาเพื่อนๆจะตามไปดูอะไรเงี้ยเออตามไปเอาของ
เออ อ๋อ ถ้ามาดูเหรอ ก็ตามมาเอาของ
เออตามมาดูของ
อ๋อ ตามมาดูของตกใจ เอ่อ อยู่บ้านโป่งครับ
อ่า
อ่า ของดีบ้านโป่ง นี
อ่า
่
ก็สำหรับของผมนะไอของแต่งที่พูดไปเดี๋ยวคนจะตกใจเพราะว่าเฉพาะล้อก็ราคาเกินรถไปแล้วใช่ไหม
อ่า
ก็ล้อมันมีให้เลือกหลายแบบหลายเกรดหลายราคานะครับไม่มันมีตั้งแต่หลัก
อ๋อ
ห้าพัน แปดพันจนถึงห้าหมื่นหกหมื่นนั่นแหละ
เดี๋ยวจะตกใจว่าถ้าจะมาร้านนี้นี่ต้องแบบว่าฟูห้าหมื่นอย่างนี้ไม่ต้อง
เออ ใช่ใช่ใช่แล้ว
เข้ามาดูก่อน
แล้วส่วนปั๊มก็จะมีให้เลือกนะครับของแบมโบก็มีของอังเคิลก็มีแล้วก็อยากเปลี่ยนแบบไหนตามงบประมาณจัดเซตให้ได้หมดเลย
อ่า อ่า อันนี้เจ้าของมันโลภมากครับผม อย่าไปตามมันนะครับ อันนี้
ตามคอนเซปต์ ตามคอนเซปต์
ตามคอนเซปต์อันนี้เขาให้ดูเฉยๆว่าแต่งแบบแต่งแล้วยากจนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
อ่า
ครับ
แต่งแล้วสวยเป็นอย่างนี้แต่ในร้านยังมีของอีกเยอะแยะเลย
ใช่ใช่แบบเปลี่ยนปั๊มล่างไม่เปลี่ยนปั๊มบนก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนไปแล้วเห็นแค่ห้าพันก็ไม่อยากเปลี่ยนก็ได้
อ่า เข้ามาดูก่อน อ่า <laughs> เออ รู้สึกว่ารู้สึกว่าจ่ายแล้วไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ใช่ใช่แล้วแต่ครับตามงบประมาณ
อ่ามีเพจไหมพี่
ทำได้หมด ก็ของผมร้านมิสเตอร์บารอนครับก็
มิสเตอร์บารอนในเฟใน Facebook
ทุกช่องทาง ทุกช่องทางในสื่อโซเชียลมีเดีย
อ่ามิสเตอร์บารอนสำหรับใครที่อยากจะสอบถามก่อนพี่ผมจะใส่อย่างนี้อย่างนี้ ก็คือถามในในออนไลน์ได้เลย
ได้ ได้ครับ
โอเคครับผมไปเดี๋ยวเอาสองคันนี้ไปซิ่งกันดีกว่า เดี๋ยวจะเบียดมันให้ร่วงเลยของเราเนี่ยแต่งหลักพันในนู่นเนี่ยแต่งหลักหมื่นไปลุย